พี่น้องจ้าข้าพเจ้าหิวข้าวจ่งกบไว้ว่าสิเอาไว้ถ้าป่นบ่ป่นบ่เป็นละค่ะ กินแบบง่ายๆเลยค่ะ
บ่ได้เป็นส่วนตัวหยัง
น้ำพริก ปลาทูเค็มเหลือหน่อยนึง
แล้วบัด ยังย้อนความหวังดี
แจ่วห่าง
หวังดียังไงได้ยังไง
ข้าวว่าสินึ่งกินกับก้อย ไม่รอแล้ว
ได้ทำการ
ก้อยเกยก็ไม่ไหวละหิวมาก ก็ฉันหิวฉันรอไม่ได้แล้ว เบาหวานฉันจะขึ้นแล้ว กล้องเกิ้งฉันก็ไม่ได้ตั้งหรอกนะ ฉันเอาแบบนี้แหละ ข้าวก็กระนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย นึ่งในไมโครเวฟเลย หิวฮะ เบาหวานขึ้นสิสั่นตายล่ะ ว่าสิกินกร่อยคายก้อยค่อยอาย อันนี้รอไม่ไหวแล้ว ก้อยของอาย จะมายามใดก็ไม่รู้แหละ ฉันจะกินเลย ฉันไม่สนแล้ว ฉันสนบ่แพ้แล้วค่ะ กบสุกไหมเนี่ย ยังไม่สุก ขากบไปแทะก่อนก็ได้ หิวพี่น้องเบาหวานขึ้น ต้องเบา มากข้าวจ้ำแจ่วกับแซ่บ สามนาทีได้กินข้าวในไมโครเวฟ ผักมีบ่มี มาหา บ่สน ฉันไม่แคร์ แล้วค่อยสั่งใหม่ จ้ำแจ่วจนโต๊ะสะเทือน <laughs> เหมือนจือ ยามเบาหวานขึ้นมันสิล่ะพี่น้อง มันสิทนมันสิสั่นสิเมื่อยท้อง มิ่งมิ่งหู กินบ่ทันนี่เหือตอบเหือแตกออกมาคือสิเป็นลมบัด บ่ได้ป่นหรอกหมดแล้ว มีแห้ง เดี๋ยวเขาลงไปในกระเพาะแล้วบัด สวงวะ ปะโธ่หิวหิว เข้าใจคนหิวไหม แม่สิไปซื้อของคนไงเพิ่นอยากพักผ่อนก่อนก็เลยเพิ่นหลับตาก่อนหั่นนะ มันค่อยสบายโมงนึง พอดีว่าหันมาหน่อยกำลังเมียนบ้าน ถูบ้าน ช่วยสิอาบน้ำ ช่วยสิพักซักผ้า มื้อเช้านี่ผัด เห็นมัน กินบาบินตอนนึงกับกาแฟ เศร้าหลายจนว่ากบดัดมือ เจอท่า บัวหิมะกินข้าวแล้วกัน เอาควันเว่ยๆกันอยู่ กบมันห่อนเนาะออกจากเตาอบ อืม ตีนหน่อยมัน เล็บเล็บยังครบเลย ทอดกระแซบกบกระแซบ โอ้ย มันสุกแล้วบ่ เดี๋ยวแม่น้อยสิลองสั่งผลิตภัณฑ์ของเมืองอุบลมากิน <coughs> เขาเปิดบริษัทอยู่ในสวีเดนนี่แหละคนไทย ผลิตภัณฑ์ของดีเมืองอุบล เขาเปิดเป็นพวกหมูปิ้ง หมูยอไส้กรอกเป็นอย่างนี้บ้างหลายอยู่งั้นน่าจะลองสั่งเบิ่งต้องสั่งมาให้ถูกเสาร์อาทิตย์กะว่าเขาส่งมาบ่ถูกเสาร์อาทิตย์ของจังบ่เน่าเพราะพวกนี้เป็นพวกแช่แข็งแต่ว่า <coughs> อ่านเบิ่งใน เฟซบุ๊ก น่าสิเป็นทางภาคใต้ในทางภาคใต้สวีเดนเดี๋ยวสิสั่งมากินให้เบิ่งมีหมูยอกับมีหลายแบบมีแบบใส่พริกพร้อมเมืองแม่น้อยเหลือร้านไทยร้านเดียวร้านซุปเปอร์พม่าไปแล้วของบ่ค่อยครบแม่น้อยบ่ค่อยเข้าไปฉันคิดว่าเขาสั่งอาหารกินส่งไปรษณีย์กับบวกค่าเขาไปขนเอาค่ารถเมล์คันคันนี้สั่งถูกกว่าสะดวกกว่าได้ครบได้ครบกว่าหืมเศร้าตายแล้วบัดบางครั้งว่ามันจะตายดูก่อนนะจ้ำแจ่วจนโต๊ะสะเทือน <laughs> มาให้เจ้าของหรอกก็หิวโพดแต่มันเป็นสีเลย เป็นหยังมันจังสั่งขนมไว้ มันมันได้ออกไปข้างนอกนะ ต้องมีติดกระเป๋าไว้ มันบ่ได้อยู่หม่องจังสิสามารถซื้อได้เนาะแต่ในป่าอยู่ข้างทางจังซี่ มันต้องกิน โอเคเรียบร้อยแล้วบัด เศร้าตายแล้วพี่น้อง รอด ไม้โมงพอดีเห็นบ่ ไปแล้วจ้าด้วยแล้วใจใจจ้าแล้วนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า